วิสาหกิจชุมชนบ้านข้าวแต๋น ได้ดำเนินการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หมู่ สาม ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด ราย โดยมีนางสมพร พุทธกนิษฐกุล เป็นประธานกลุ่ม การรวมกลุ่มกันของวิสาหกิจชุมชนบ้านข้าวแต๋น เกิดจากแม่บ้านในชุมชน ว่างจากการทำนา อยากมีรายได้เสริม จึงรวมกลุ่มกันผลิตข้าวแต๋น นอกจากนี้ในชุมชนยังมีภูมิปัญญาการผลิตข้าวแต๋นที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ ประจวบกับคนในชุมชนประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยทำนาเป็นหลัก และได้รับผลกระทบจากต้นทุนการผลิตสูง ราคาข้าวตกต่ำ ไม่ได้กำไรจากการทำนา จึงรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างอาชีพเสริม อนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน และต่อยอดแปรรูปสินค้าให้สร้างมูลค่าเพิ่ม ปัจจุบันกลุ่มมีการดำเนินกิจกรรมคือ การผลิตข้าวแต๋น มีทั้งหมด สาม รสชาติ คือ ข้าวแต๋นน้ำแตงโม ข้าวแต๋นข้าวกล่ำ และข้าวแต๋นข้าวขาว
เจ้า การทำข้าวแต๋นจะมีข้าวเหนียวนึ่งเจ้า มีน้ำแตงโมที่เราปั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีส่วนผสมของเกลือ น้ำตาลเพิ่มรสชาตินะเจ้า ตอนนี้เราก็เอามาคลุกเคล้าเจ้า คลุกเคล้าให้ให้ข้าวมันกระจายนะเจ้า ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการนำข้าวที่เราปรุงเรียบร้อยแล้ว มากดใส่แม่พิมพ์นะเจ้า หลังจากที่เรากดลงแผ่นพิมพ์แล้ว เราก็จะนำมาตากนะเจ้า ของเรานี่จะตากในโดมนะเจ้า เพราะว่าความสะอาดนะเจ้า เมื่อมันมีฝุ่นอย่างเงี้ยนะเจ้า มันจะมีนกมีอย่างมากวนนะเจ้า ข้าวแต๋นเรานี่จะมีประมาณสามรสนะเจ้า มันจะมี ข้าวแต๋นน้ำแตงโมนะเจ้า แล้วก็แหมตัวหนึ่งก็จะเป็นข้าวกำนะเจ้า ข้าวกำนี่มันเป็นข้าวกำเมือง เราเอามาสูนกับข้าวขาว แต่อัตราส่วนนี่ก็จะ ข้าวกำนิดหน่อยนะเจ้า เพราะว่าข้าวกำนี่มันแข็ง เขาต้องการสีมันนะเจ้า สีธรรมชาติ และแหมตัวนึงก็เป็นข้าวขาวปกติ เอาแต่เกลือกับน้ำตาลมาปรุงให้มันมีรสกลมกล่อม ตัวนี้ก็ตากประมาณสองแดดเจ้า สองแดดจนแห้งสนิทก็ สามารถเอาไปเก็บแล้วก็นำมาทอดได้เลยเจ้า หลังจากเราทอดเสร็จแล้วนะเจ้า ก็จะเป็นการหยอดน้ำอ้อยนะเจ้า แล้วก็เคี่ยวน้ำอ้อยให้ได้ความหนืดประมาณประมาณนี้นะเจ้า มันจะหยดประมาณเนี้ยเป็นสายอะค่ะ อันนี้ก็คือจะจะพอดีเจ้า จะบ่เหลวเกินไป จะบ่บ่อันข้นเกินไปนะเจ้า หลังจากที่เราหยอดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแพ็คใส่ถุงนะเจ้า หลังจากที่เราหยอดน้ำอ้อยเสร็จแล้ว น้ำอ้อยเสร็จตัวแล้ว การบรรจุถุงก็เรียงไปตามเนี่ยค่ะ มันจะมีสามรสนะเจ้า มีข้าวธรรมดา น้ำแตงโม แล้วก็ข้าวก่ำนี่นะเจ้า เราก็ใส่ไปตามนี่นะเจ้า จุดเด่นของเราก็คือความกรอบ สโลแกนของเราคือกรอบทุกเม็ด เด็ดทุกคำ อร่อยจนหยุดไม่อยู่ จากที่เรานำแผ่นที่เราทอดแล้วหยอดน้ำอ้อยแล้วมาใส่ถุงนะเจ้า ก็เป็นการซีลถุงนะเจ้า ซีลปากถุง เพื่อกันลมกันความชื้นนะเจ้า อ่า ณ ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือข้าวแต๋นนะเจ้า แต่อนาคตที่คิดไว้ก็คือว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราเป็นข้าว แล้วคำว่าข้าวเนี่ย ความจริงแล้วมันสามารถทำได้หลายอย่าง เราจะเอามาทำเป็นข้าวกล้องก็ได้ ทำเป็นไอติมข้าวก็ได้ เอาเป็นสบู่ข้าวอยากจะ ถ้าเรามีสินค้าหลากหลาย อ่า เราก็สามารถดึงคนในชุมชนมาช่วยเรา แล้วก็สร้าง สร้างรายได้ให้ชุมชนได้นักเจ้า ผลิตภัณฑ์ข้าวแต๋นของเรานะเจ้า ขายถุงละซาวบาทนะเจ้า ช่องทางจำหน่ายของผลิตภัณฑ์เรานะเจ้า จะมีอยู่ที่ตลาดชาวนานะเจ้า แล้วก็เห็นจุดหนึ่งก็คือตลาดล้านเมืองที่เซ็นทรัล แล้วก็ตลาดพาณิชย์เจ้า ช่องทางจำหน่ายออนไลน์นะเจ้าก็คือ Facebook บ้านข้าวแต๋นสวนเย็นใจ เบอร์โทรติดต่อนะเจ้า ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง หกแปดเก้าแปด เจ้า